เดี๋ยว
เอ่อ ผู้จัดการมีอะไรเหรอคะ
เอามานี่หลบไป
ผู้จัดการทำอะไรอะคะ
หุบปากแล้วก็เอาจานเนี้ยไปเสิร์ฟเยป้าคนนั้น
เอ่อแต่นี่มันอาหารเหลือนะคะ
ฉันรู้ฉันไม่ได้โง่
อ้าวแล้วทำไมผู้จัดการถึงให้ฉันเอาอาหารเหลือเนี่ยไปเสิร์ฟลูกค้าอะคะ
ก็เพื่อ save cost ไง ดูจากการแต่งตัวของยีป้าคนนั้นเนี่ยก็รู้แล้วว่าไม่น่าจะมีเงินเยอะหรอก เอาแบบนี้ไปเสิร์ฟแหละดีแล้วอย่าถามมาก
อ่าไม่ได้ค่ะ ฉันไม่ทำอะแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะคะ
นี่บิว จะทำตามที่ฉันสั่งหรือว่าจะโดนไล่ออก
ผู้จัดการ
ได้ข่าวว่าแม่เธอป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่หรอต้องใช้เงินเยอะนี่เธอคงไม่อยากตกงานกระทันหันใช่ไหม เอาไปเสิร์ฟซะ รับสิ อร่อยเหมือนกันเนาะ
อาหารได้แล้วค่ะ
เอ๊ะ ป้าไม่ได้สั่งอันนี้นะหนู
เอ่องั้นเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้นะคะ
เอามานี่ ถูกแล้วค่ะคุณลูกค้าของคุณลูกค้าเนี่ยเมนูนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ ป้าสั่งสเต็กเนื้อพรีเมียม เมนูนี้ต่างหากล่ะ
<laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูเนี้ยต้องเป็นลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นนะคะถึงจะได้ทานนะคะคุณป้าเพราะว่าวัตถุดิบของทางร้านเราเนี่ยมีจำกัดนะคะคุณป้าถ้าไม่ใช่ลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะถ้าเกิดอยากทานเมนูนี้
เพิ่มเท่านี้พอไหม ถ้าไม่พอจะต้องเพิ่มเท่าไหร่ ป้าถึงจะได้กินสเต็กเนื้อพรีเมียม
<laughs> พอค่ะพอค่ะคุณป้าค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชิญคุณป้าไปนั่งที่โต๊ะ วี ไอ พี ดีกว่านะคะทางนี้ค่ะเชิญค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะคุณป้า
ขอบใจจ้ะ
เอ่อระหว่างรออาหารเนี่ยเดี๋ยวดิฉันเสิร์ฟน้ำให้นะคะ
จ้ะ
อุ๊ย เออ ตายจริงดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะซุ่มซ่ามจริงๆเลยอะน้ำหกเปียกหมดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เออถ้าอย่างนั้นดิฉันว่าคุณป้าไปห้องน้ำก่อนดีกว่าไหมคะ บิวมาช่วยฉันหน่อย เดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ เชิญค่ะคุณป้า
ขอบใจจ้ะ
เออคุณป้าคะดิฉันว่าคุณป้าเนี่ยถอดเสื้อคลุมออกก่อนดีกว่าไหมคะเดี๋ยวให้พนักงานเอาไดร์เป่าให้ค่ะ
เออ ก็ได้ ฝากด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว จะไปไหน
ก็เอาเสื้อไปเป่าไงคะ
ไม่ต้องหรอกเสื้อราคาถูกแบบเนี้ยเป่าทำไมให้เปลืองไฟ
ผู้จัดการจะทำอะไรอะคะ เฮ้ย นี่ผู้จัดการจะขโมยเงินลูกค้าเหรอคะ
เธอแน่ใจได้ไงฮะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเงินของยีป้านั่นจริงๆ
จริงไม่จริงเนี่ยผู้จัดการก็ไม่มีสิทธิ์ขโมยเงินลูกค้าแบบนี้นะคะ มันผิดกฎของทางร้านแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
นี่ อย่ามาทำเป็นรู้ดีกว่าฉันหน่อยเลยฉันเป็นผู้จัดการร้านนะ เอาไป
ฉันไม่รับค่ะ
นี่ยายบิวเธอต้องการเอาเงินไปรักษาแม่ไม่ใช่เหรอเธอเลือกเอานะว่าเธอจะร่วมมือกับฉันแล้วรับเงินเนี่ยเอาไว้ไปรักษาแม่หรือว่าเธอจะเลือกเป็นคนดีแล้วโดนไล่ออก เอารับไปซะ ยีป้าแก่นั่น มันจะไปเอาเงินมาจากไหนวะตั้งเยอะขนาดนี้ แต่ก็ช่างเหอะเพราะว่าเงินเนี้ยมันเป็นของฉันแล้ว
คุณป้าคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เงินนี่ของคุณป้าค่ะ
เข้าใจผิดแล้วล่ะหนู เงินป้าจะไปอยู่กับหนูได้ยังไง
เออป้าคะ แต่ว่าเงินนี่เป็นของคุณป้าจริงๆนะคะ ถ้าคุณป้าไม่เชื่อหนูค่ะ คุณป้าลองเปิดกระเป๋าตังค์ดูก็ได้นะคะ
เงินป้า
โถ่เว้ย เจบิว แกบังคับให้ฉันทำแบบนี้เองนะ
แล้วนี่เงินป้าไปอยู่กับหนูได้ยังไงเนี่ย
นี่ค่ะ เอ่อ คือว่าผู้จัดการ
จับเลยค่ะคุณตำรวจ พนักงานคนนี้แหละค่ะ ขโมยเงินของคุณลูกค้าไป
เฮ้ย ผู้จัดการ คุณตำรวจคะ ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะ ฉันโดนใส่ร้ายอ่ะ
เลิกโกหกได้แล้วบิว ฉันเห็นกับตาว่าเธอเนี่ยขโมยเงินของคุณป้าไป ฉันเข้าใจนะบิวว่าแม่เธอน่ะป่วยอยู่โรงพยาบาลต้องการเงินไปรักษาแม่ แต่ไม่คิดเลยนะว่าเธอเนี่ยจะใช้วิธีสกปรกแบบนี้
ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะ ผู้จัดการใส่ร้ายฉันทำไมอ่ะ
ก็เธอมันเลี้ยงไม่เชื่องอะ
คุณป้าคะ หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ถ้าหนูทำอ่ะ หนูจะเอาเงินมาคืนคุณป้าทำไมคะ หนูสาบานได้นะคะ ถ้าคุณป้าไม่เชื่อเนี่ย เปิดกล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำดูหลักฐานได้เลยค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำอ่ะมันเสียนานแล้ว หลักฐานอ่ะไม่มีหรอก มีแต่ฉันนี่แหละที่เป็นพยาน
ผู้จัดการทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ป้าขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยสิ
<laughs> ต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยคงไม่สะดวกรับสายตอนนี้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าป้าโทรไปอะยังไงเจ้าของร้านก็ต้องรับ บอย มาหาแม่ที่ร้านหน่อยสิ
แม่
ใช่ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นลูกชายฉันเอง
คุณบอย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณแม่
พอดีพนักงานในร้านของบอยอ่ะขโมยเงินแม่ไป
คนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ พนักงานคนนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะ คนที่ทำเนี่ยคือผู้จัดการต่างหาก
โกหก
ผู้จัดการนั่นแหละโกหก
พอได้ละทั้งคู่เลย ใครขโมยไปอ่ะ เดี๋ยวเปิดกล้องดูก็รู้เองแหละ
กล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำเสียนานแล้วค่ะ แต่ว่าฉันเป็นพยานได้ว่าพนักงานคนนี้ขโมยเงินไป
ไม่จริงค่ะ
ถ้าไม่จริงอ่ะ แล้วเธอพอจะมีหลักฐานอื่นมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมล่ะบิว
ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่ากล้องบริเวณหน้าห้องน้ำมันพังได้ยังไงอะแต่กล้องบริเวณล็อกเกอร์เนี่ยน่าจะยังใช้ได้อยู่ค่ะ
เฮ้ย ปล่อยนะคุณตำรวจ ฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อย
เธอนี่มันเลวจริงๆเลยนะ ขโมยเงินยังไม่พอ ยังจะใส่ร้ายคนอื่นให้เสียหายอีก
เธอไปถึงผู้จัดการ ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกล้าทำถึงขนาดนี้
คุณบอยคะ ฉันขอโทษนะคะคุณบอย คุณบอยให้อภัยฉันนะคะ นะคะคุณบอย
มันสายไปแล้วล่ะ ฉันไล่เธอออก แล้วก็ไปรับโทษต่อในคุกซะ เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจ ไป
อุ้ยไม่ไป ไม่ไปอะคุณบอย
ส่วนเธอบิว ในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นพนักงานที่ซื่อสัตย์ทำความดีความชอบให้กับร้านของฉัน ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นผู้จัดการแทนคุณแอน และฉันก็จะขึ้นเงินเดือนให้เธอด้วย
จริงเหรอคะคุณบอย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนูเป็นคนดี สมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โห โห
มาแล้วจ้า เล้งภูเขาไฟจ้า เดี๋ยวเจ๊ทำอะไรให้ดู
โห น่ากินมากเลยเจ๊
แน่นอนจ้า ทั้งน่ากิน ทั้งอร่อย ไม่เชื่อนะ ก็ซัดเลยจ้า แต่รอแป๊บ เดี๋ยวเจ๊เอาข้าวให้ นี่จ้ะ
งั้น ผมไม่เกรงใจแล้วนะเจ๊ โห อือ
นี่จ้ะน้ำ
ขอบคุณครับ อืม โอ้ย โอ้ยอิ่ม เจ๊ครับ เก็บตังค์ด้วยครับ
ได้จ้า อืม เล้งชุดเล็กทั้งหมดก็สองร้อยจ้ะ ค่าเล้งเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ ส่วนข้าวกับน้ำเนี่ยอีกสามสิบรวมเป็นสองร้อยจ้ะ
อ่ะโอเคครับ นี่ครับเจ๊
ขอบใจจ้า เป็นไง อร่อยไหมจ๊ะ
โอ้โหอร่อยมากเลยครับเจ๊
อืม ว่าแต่ไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เองครับ
ไม่น่าล่ะ เจ๊ไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับเจ๊
จ้า
ไว้เจอกันครับ
จ้ะ มาอุดหนุนเจ๊ใหม่นะ
ครับ
เฮ้ย ยอด มาทำไมอ่ะวันนี้อ่ะ วันนี้ยังไม่ครบกำหนดจ่ายหนี้เลย
ก็จะมาเตือนแกไงนางแอน เวลาจ่ายหนี้เนี่ยให้มันตรงเวลาหน่อย เสี่ยเขาไม่ชอบคนผัดวันประกันพรุ่งเข้าใจไหม
เออ <laughs> เข้าใจจ้ะ
เออเข้าใจก็ดีแล้ว หวังว่าวันนั้นเนี่ย แกคงจะมีเงินมาจ่ายให้เสี่ยนะ ไม่งั้นแกก็รู้ใช่ไหม ว่าแกจะโดนอะไร
จ้ะ โอ้ย สงสัยต้องเพิ่มยอดต้มเล้งภูเขาไฟแล้วแหละ ไม่งั้นไม่ทันใช้หนี้แน่ๆเลย แต่ว่าจะทำไงดีวะ ถ้าเกิดว่า ขึ้นราคาก็กลัวไม่มีคนซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มปริมาณเล้งก็กลัวจะขาดทุนอีก โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ยนางแอนจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้วะ
อ้าว ว่าไงอ่ะไอพี่เบมีอะไรหรอ
นี่จ้ะ พี่ซื้อต้มเล้งภูเขาไฟมาฝากด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ขอบคุณนะจ๊ะ กำลังอยากกินอะไรแซ่บๆอยู่พอดีเลย ว่าแต่พี่ซื้อร้านไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อ ก็ร้านเจเอ็นเจ้าเก่าไง พอดีว่าเขาจัดโปรโมชั่นน่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พี่ก็เลยเอาของแถมเนี่ยมาฝากน้องกี้ไงจ๊ะ
อ๋อ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พี่อะตั้งใจซื้อมาฝากน้องกี้คนสวยอยู่แล้วอะ
งั้นขอบใจนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยวฉันเลี้ยงหมูกระทะคืนแล้วกันเนาะ
ได้เลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะ พอดีต้องไปเคลียร์งานที่บ้านอ่ะ มีงานเพียบเลย
อ่าได้จ้ะ
<laughs> บายนะ <laughs> บายบาย
ไอพี่เบ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอเบ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เสียงน้องกี้นี่หว่า ว่าไงจ๊ะน้องกี้
ไอพี่เบ
อ่ะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี่ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่ามีอะไรอ่ะฉันจะต้องถามพี่มากกว่า ว่านี่มันอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
นี่พี่คิดว่าฉันเป็นหมาหรือยังไงถึงได้เอากระดูกมาฝากฉันเนี่ย
ฮะ กระกระดูกเหรอ
ก็เออสิพี่แหกตาดูนะว่ามันมีเนื้อสักชิ้นที่ไหนมันมีแต่กระดูกไอพี่เบ
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะน้องกี้คือพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะ
ไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องได้ไงก็พี่เอามาฝากฉันเนี่ย
แต่ว่าพี่ก็ซื้อมาจากร้านเจแอนนะ
แต่พี่อาจจะกินหมดแล้วแล้วก็ใส่ถุงมาให้ฉันก็ได้นี่นี่ไอพี่เบ พี่บอกฉันตรงๆเลยดีกว่าที่พี่ทำแบบเนี้ยเพราะว่าฉันน่ะไม่ยอมตกลงเป็นแฟนพี่ใช่ไหมพี่ถึงแกล้งฉันเอาคืนฉันแบบเนี้ย
เอ้ยเอ้ยพี่ไม่ได้แกล้งนะจ๊ะเอ้ยเนี่ยพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้แกล้งเลยพี่พูดความจริงพี่สาบานได้เลยนะพี่ไม่ได้แกล้ง
งั้นพี่บอกฉันมาว่าไอ้เล้งเนี่ยทำไมมันมีแต่กระดูก
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะคือพี่ก็ซื้อมาจากร้านเจ๊แอนน่ะ เฮ้ย หรือว่า
โห วันนี้ยอดขายพุ่งทะลุไปเลยอะนางแอน นี่ถ้าไม่ได้เศษกระดูกเล้งที่ลูกค้ากินเหลือนะ เราคงหาวิธีเพิ่มยอดขายไม่ได้แน่ๆเลยอะ <laughs> เฮ้ย ดูดูไปแล้ว กระดูกเล้งพวกเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากกระดูกเล้งที่ติดเนื้อเลยนี่หว่า <laughs> ฉันคิดออกแล้ว ว่าจะเพิ่มยอดขายให้กับร้านยังไง งานนี้แหละ ยอดขายฉันเพิ่มแน่ๆ <laughs> มาเลยจ้า ร้านต้มเล้งภูเขาไฟเจแอนเนี่ยเปิดแล้วจ้า ช้าหมดอดด้วยนะจ๊ะ มาเร็วๆเลยนะจ๊ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจ้า มาเร็วช้าหมดอดกินนะจ๊ะ
โอ้ อ่ะเจ๊สวัสดีเจ๊
สวัสดีจ้ะ
เจ๊ทำไมวันนี้เปิดไวจังอะปกติขายบ่ายๆเย็นๆไม่ใช่หรอ
พอดีว่าเจ๊อะเร่งเพิ่มยอดขายอะก็เลยเปิดเร็วหน่อย น้องเบย์จะเอาสักชุดไหม
เอาสิเจ๊ที่ฉันมาวันนี้นะก็ตั้งใจจะมากินต้มเล้งภูเขาไฟของเจ๊นี่แหละ
เอาเหรอ ถ้างั้นก็จัดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนจ้ะน้องเบย์เออ แต่ว่าวันนี้ราคาต้มเล้งอ่ะเพิ่มเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
ฮะเอ้ยทำไมอะเจ๊
โอ้ยเดี๋ยว ฟังเจ๊ก่อน ถึงราคาเล้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าเจ๊เนี่ยแถมต้มเล้งชุดใหญ่ให้กินฟรีอีกหนึ่งชุดไปเลยนะจ๊ะ เอาไหม
อ๋อ ประมาณว่า สั่งต้มเล้งชุดใหญ่หนึ่งชุดแถมฟรีต้มเล้งชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้ว เอาไหม
เอาเอาเอาสิเจ๊ ชุดหนึ่งกินนี่นะอีกชุดหนึ่งเอาใส่ถุงกลับบ้าน
<laughs> โอเคจ้า นั่งเลยจ้ะ นี่จ้ะชุดที่แถม
นี่เจ๊หกร้อยไม่ต้องทอน
ขอบใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวเจ๊
<laughs> มีอะไรเหรอจ๊ะน้องเบ
เจ๊ลืมใส่เครื่องปรุงให้ผมหรือเปล่าไม่เห็นมีเลย
อ๋อ <laughs> เออสงสัยเจ๊จะลืมรอแป๊บนะ นี่จ้ะ เจ๊ใส่ถุงให้อะ
ขอบคุณมากนะเจ๊ เออว่าแต่เจ๊แถมฟรีชุดใหญ่แบบเนี้ยไม่ขาดทุนแย่เจ๊
โอ้ยเจ๊ไม่สนหรอกกำลงกำไรอะไรนั่นน่ะเจ๊สนแค่ว่าลูกค้าของเจ๊มีความสุขก็พอแล้วจ้า
แหมเจ๊ถ้ามีแม่ค้าอย่างเจ๊สักครึ่งประเทศนี่คงจะดีสินะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกว่าไป
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะเจ๊
จ้า
เอาไปฝากน้องกี้ดีกว่า
เศษกระดูกเหลือเยอะเลยอะ งานนี้แหละมีเงินใช้หนี้แล้วโว้ยนางแอน
แหวะ นี่ความจริงแล้ว เจ๊แอนเอากระดูกที่คนกินเหลือมาให้ลูกค้ากินเหรอวะเนี่ย แค่คิดเนี่ยฉันก็จะอ้วกแล้วแหละ
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้แกล้งน้องกี้อ่ะ
เออฉันขอโทษนะพี่เบย์ที่พูดจาพี่เบย์ไม่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะสำหรับน้องกี้เนี่ยพี่ไม่โกรธหรอกแต่ว่า เราจะเอาไงดีกับเจ๊แอนอ่ะ ขืนแล้วปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยนะมันหลอกคนอื่นไปทั่วหน้าแน่
ฉันว่างานเนี้ยเราต้องแจ้งตำรวจแล้วล่ะพี่
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ ไปเถอะพี่เราไปแจ้งตำรวจกันเถอะ
เอ้าน้องชายมากินต้มเล้งเหรอจ๊ะ
ครับเจ๊ เห็นคนแถวนี้เขาบอกว่า ถ้าซื้อต้มเล้งภูเขาไฟชุดใหญ่เนี่ยเจ๊จะให้กินฟรีเพิ่มอีกหนึ่งชุดใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะน้องชายสนใจสักชุดไหม
สนใจสิครับถ้าไม่สนใจผมจะมาเหรอเจ๊ งั้นเอาสองชุดครับเจ๊ เอ่อเอากลับบ้านนะครับ ผมจะเก็บไว้กินชุดหนึ่งอีกสามชุดเนี่ยผมจะเอาไปฝากผู้ใหญ่แถวบ้าน
ได้เลยจ้ะถ้าอย่างนั้นก็รวมเป็นสองชุดแต่ว่าสี่ถุงนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนั่งรอก่อนเลยจ้ะ นี่ค่ะต้มเล้งภูเขาไฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับเจ๊
เฮ้ย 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 นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย แกมาจับฉันทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ย น้องกี้ นั่นไงตำรวจอะ
จริงด้วยพี่เบไปกันเถอะ เออคุณตำรวจคะฉันขอแจ้งความค่ะมีแม่ค้าหลอกลวงผู้บริโภคค่ะ
ว่าไงนะครับ หลอกลวง หลอกลวงยังไงเหรอครับ
ก็เขาเอากระดูกเล้งที่คนกินหมดแล้วอะครับมาขายเป็นของแถมให้ลูกค้ากินฟรีอะครับ
ฮะ ว่าไงนะครับ เออ เออใช่ ร้านตรงที่อยู่กลางซอยไหมครับ
เออใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จับเจ๊ข้อหาหลอกลวงผู้บริโภคยังไงล่ะ
หลอกลวง หลอกลวงเรื่องอะไรของแกพูดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำเป็นไขซื้อไม่รู้เรื่องเลยนะเจ๊พวกเราเนี่ยรู้หมดแล้วว่าเจ๊เอากระดูกที่กินเหลือเนี่ยมาแถมให้ลูกค้า
พวกแกรู้ได้ไง
ก็รู้ตอนที่เจ๊เนี่ยเอากระดูกเหลือๆใส่ไปในหม้อไง ผมมีหลักฐานหมดแล้ว ทีนี้ก็เสร็จฉันแน่นางเจ๊แอน
อ๋อ แล้วก็รู้ตอนที่เจ๊นับเงินด้วยเจ๊เป็นคนพูดเองนะว่าเอากระดูกของคนที่กินเหลือเนี่ยมาแถมให้ลูกค้า
เออ คือ
ไม่ต้องเออคือแรงนั้นครับเอาเป็นว่าเจ๊เนี่ยถูกจับแล้วข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค
เอ้ยไม่นะคะคุณตำรวจ อย่าจับฉันเลยนะคะ ฉันจำเป็นจริงๆนะฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะว่าฉันเป็นหนี้เสี่ยชูมันน่ะฉันก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้มันนะคะ คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะคะ
เจ๊เป็นหนี้หรือไม่เป็นหนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเรานะครับ แต่สิ่งที่เจ๊ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเจ๊หลอกลวงผู้บริโภคทำแบบนี้มันไม่ถูกครับคุณตำรวจครับเอาตัวมันไปเลยครับ
โอ๊ย ไม่ไปค่ะ ฉันไม่ไป ฉันไม่ไปปล่อยฉันเถอะ ฉันไม่กลัวตำรวจไม่กลัวคุกแต่ฉันกลัวไอ้เสี่ยชูมันมากกว่า ฉันบอกให้ปล่อยไง ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป